สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ยังอยู่กับเจ้าสมิโตโมครับ เนี่ยจะจบงานแล้วครับ ลงเมื่อวานก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ดูทางครับ วันนี้ ใช้แต่สิบล้อครับ วิ่งหนึ่งคันนะครับหกล้อวิ่งไม่ได้นะครับ เราพามาดู ที่ขุดนะครับ พี่กุ้งเอาให้แล้วบ่วันนี้ เอาให้แล้วเลยบ่ วันนี้คนขับคนใหม่นะครับ วันนี้ชัยน้อยสิบสปีดครับเป็นคนขับครับ ส่วน คนขับ คนเก่าไปขับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ วันนี้ชัยน้อยรับบท เป็นคนขับครับเป็นคน control แมคโครครับ นี่ครับ เราใช้พี่หลงนะครับ วิ่งอยู่หนึ่งคันนะครับ โอ้โหดูทางครับ เละหมดเลยครับ ความลึกของสระน่าจะประมาณสักห้าเมตรได้นะครับ ตอนเช้านี่มาไม่ทันนะครับ ติดเลยครับ ส่วนเจ้าหกล้อ ถามคนขับว่า วิ่งได้ไหมเขาบอกว่าวิ่งได้อยู่ สามเที่ยวครับต้องเอารถกลับนะครับ เพราะว่า มันไปไม่ได้ครับ ติดทุกรอบนะครับ โอ้อากาศร้อนครับ เราพาไปดูมุม สวยๆครับ โอ้ เนี่ย เมื่อคืนฝนตกหนักอยู่นะครับ ก็ทำให้ทางวิ่งก็มีปัญหาครับ ติดลมบ่อยครับ อ่ะ เรามาลุ้นครับว่า จะผ่านไหมครับ มาลุ้นครับมาลุ้นครับ ครับผ่านนี่ก็มีแต่โคลน น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไป ให้กำลังใจก่อนครับ ลุ้นครับลุ้น น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ที่เทก็ ห้าสิบเมตรนะครับ โอ้ไปได้ครับ โอ้ อันนี้เรามาดูชัยน้อยดีกว่าครับ โอ้ ทำงานฤดูฝนก็อย่างนี้แหละครับ อุปสรรคมันเยอะครับ เรามาดูครับ นี่ครับ ชัยน้อยขับเป็นทุกคันนะครับ ดูครับ การเขาแต่งสโลปครับ โอ้โห ปณีตเลยครับ ดูครับฝีมือนะครับ เอาโอ้ย ใจเย็น เฮ้ยตกสระเลย เน่เน่เน่ เอ๊ เอ๊ หาอะไรมาแกล้งอีกแล้วมั้งนี่ดูทรงอ่ะแน่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนาะเอ๊ะ โอ้ย โอ้ ดูครับ ไม่ได้ทำงานสองวัน คึกคักเลยครับ ทำงานวันแรกวันนี้ก็แบบ เกี่ยวกาดเลยครับ ดูครับ ขับแมคโครทีไรนี่ ผมนี่แบบโอ้ ต้องอยู่ห่างๆนะครับ แล้วก็ต้อง ถามความจริงก็ รู้จักครับแบบ ว่า ไม่ใช่ว่าจะไปเล่นกันแบบสุ่มสี่สุ่มห้าครับอันตรายนะครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ย เปื้อนหมดเลยครับ โอ้ มาแล้วครับ เอ เอาเลยลูกเป้ ตกสระแล้วเดี๋ยวจะบอก เราไปดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้ เมื่อคืนฝนตกนะครับอากาศ จะร้อนหน่อยครับอบอ้าวครับ วันนี้น่าจะ จบงานเลยครับ โอ้ อากาศร้อน ส่วน เจ้าสิบล้อของชัยน้อยสิสปีดตอนนี้กำลัง ซ่อมอยู่ครับ วันนี้น่าจะเสร็จเหมือนกันนะครับ เห็นช่างมา ทำอยู่ครับ แล้วแกก็มาเอาสลิง ไปแล้วครับไป ยก ดำขึ้นแล้วครับ งาน <coughs> ส่วนเจ้าคันใหญ่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เอ่อรอ ซ่อมบุงกีนิดนึงครับ ช่วงนี้ก็ใช้แต่คันเล็กครับ ออกงานครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับชัยน้อยสิบสปีดเรา เราอยู่ ท้ายรถของไอ้ จอไมโครนะครับ อยู่ข้างหน้าไม่ได้ครับ นู่นมาแล้วครับ ทางนืดๆนี่ไว้ใจพี่หลงได้เลยนะครับ อ่า อ่า เอาอีกแล้วครับ เอ๊โน อ่ะ เดี๋ยว เราไปสัมภาษณ์นะครับ อ่า ฮัลโหล วู้ อ่า เออเออ เปิดขึ้นโลแท้วะ เบิ้งหน้าครับ โอ้
เสร็จแล้ว
เอ้ย ไปตัดผมลั่นได้วะ
ฮะ รัน
ตัดผม
รันสร้าง
อืม
หัวมันเช้า
เอาไป
ฮะ
ไอ้สิบล้อไม่ใช่เขาจะยกขึ้นหรอบอก
มาดูแล้วเอามาแล้ว
เนียน ผมไปเบิ้งนะ
ฮะ
จะไปดูไหมนี่
เอาไม่โก้อยู่
เอาเดี๋ยวมันก็จบแล้ว
เอามีคนขับแทน
ฮะ
เอามีคนขับ
อืม
ตอนเย็นตอนเย็น
นะ
ตอนเย็น ดู เต็มยังหมดอ่ะ
ไก่แล้วเหลืออีกประมาณสัก สามรถวะ
ที่
แล้วก็ปูทางโมเมนต์บ่
มันออกไป เนี่ย
ปูทางออกก็กลับ
ฮะ
ปูทางเสร็จแล้วก็กลับเลยโมเมนต์บ่
มันแรงคันเดียวเนาะ
ธรรมดาเลย
ประมาณหกหมื่นหกร้อยเลยตาเสา
โอ
ไปทางเลย้เขา
ย มากกว่าหนึ่งได้เมื่อกี้
ฮะ
มากกว่าหนึ่ง
อ่ะไปนึง
เออ
อะไรยังมา
ฮะ
อะไรยังมา
มาใส่
มาเหี่ยมาเมื่อ
ฮะ เออ ว่าฮอดได้แล้วเขาว่า
อ๋อเรานั่นเขายังอยู่
หึ
ที่พอยังอยู่
ยังเชื่อมอยู่
เชื่อมเลยกระบอกนะ
เออ เห็นเขาเชื่อมอยู่เมื่อกี้
ด้ามอยู่
ดามดีมันหักเนาะมันขับแห้งเนาะ
เดี๋ยวเจอถ่ายติดงาน
อะ
เจอถ่ายยกกันเลยสอบเกี่ยวเอง
<laughs> แตกเลย
เออ
ออกเลย
หนักดี
สำหรับ
ยอมเฮ็ดแล้วบ่ทัน
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ